สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและเครือข่ายทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และทนแรงกดดันไม่ไหว ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหาประเทศแห่งใหม่แทนกาตาร์เนื่องจากถูกกดดันจากนานาชาติเรื่องตัวประกันเร่งเผ่นหนีออกจากประเทศกาตาร์อย่างเร่งด่วนแล้ว เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและ Hezbollah หลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยกองทัพอิสราเอลนะครับได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์รวมถึงการยิงด้วยปืนใหญ่ด้วยนะครับโจมตีถล่มใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องสัตตุ่มสัตตุ่มไม่เหลือกันเลยทีเดียวจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องเสียดายที่เป็นภาพขาวดำนะครับถ้าเป็นภาพสีคงจะสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับพี่น้องแต่งานนี้ก็ทำให้รู้ว่าสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดยไปเต็มซะขนาดนั้นตึกแข็งๆยังแตกเป็นผุยผงนะครับพี่น้องงานนี้ร่างของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ไม่เหลือแน่นอนนะครับก็จะกระจายไปทุกทิศทุกทางโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าชั่วข้ามคืนที่ผ่านมานะครับเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอล F-16 F-15 F-35 โจมตีเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หลายพื้นที่ในทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้นะครับโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าการโจมตีครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่เจ้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่สถานที่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่เป็นฐานรวมตัวกันนะครับและเป็นคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah รวมถึงจุดปล่อยจรวดด้วยในเมืองเทฮาฟานะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ และการโจมตีที่นอกจากนั้นกองทัพอิสราเอลก็ได้โจมตีฐานสังเกตการณ์ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ด้วยในเมืองโอไดเซนะครับและสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในเมืองเคียมที่ใช้ในการก่อการร้ายนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็หาข่าวกรองครับว่าจุดไหนที่มีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อยู่ก็จะโจมตีด้วยอาวุธหนักแบบนี้นะครับพี่น้องไม่ว่ากลางวันกลางคืนกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หายใจหายคอนะครับพี่น้องเพราะว่ามาเล่นงานประเทศอิสราเอลมีการยิงจรวด จากพื้นที่ภาคใต้ของประเทศเลบานอนมาใส่ประเทศอิสราเอลกลางคืนก็มีกลางวันก็มีนะครับแต่จรวดเหล่านั้นก็ไม่ส่งอานุภาพที่เพียงพอที่จะหลบโดมเหล็กหรือไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลได้ไปจำนวนมากนะครับมีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่โจมตีข้ามพื้นที่มาประเทศอิสราเอลได้เป็นส่วนน้อยนะครับพี่น้องซึ่งกองทัพอิสราเอลก็สามารถสกัดได้และโจมตีตอบโต้อย่างสาสมแบบนี้ครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมแบบนี้นะครับส่งผลให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah กินระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องรวมถึงกินลูกกระสุนปืนใหญ่ของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องสัตตึมสัตตึมใส่ไม่ยั้งนะครับช่วยกันเล่นงานปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือยมบาลต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เองที่มาแกว่งเท้าหาเสี้ยนเองช่วยไม่ได้สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ได้รายงานไว้ว่า ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศอย่างประเทศกาตาร์นะครับตอนนี้ทนแรงกดดันไม่ไหวแล้วเร่งหาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับนอกเหนือจากประเทศกาตาร์นะครับเนื่องจากแรงกดดันจากนานาชาติเพิ่มขึ้นสำหรับข้อตกลงเรื่องตัวประกันนะครับที่ตกลงกับกองทัพอิสราเอลไม่ได้สักทีนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจ้องจะเอาเปรียบกองทัพอิสราเอลนะครับในการเพิ่มตัวประกันของตัวเองที่ถูกกองทัพอิสราเอลจับตัวไปเพิ่มมากขึ้นและลดตัวประกันจากอิสราเอลลดน้อยลงนะครับพี่น้องโดยข่าวได้รายงานไว้ว่าผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมองหาที่จะออกจากประเทศกาตาร์นะครับเนื่องจากความกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่องการเจรจาเรื่องตัวประกันที่ตกลงไม่ได้สักทีนะครับโดยผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในต่างประเทศอาทิเช่นอิสมาอิลฮานิเยนะครับได้สำรวจการย้ายออกจากประเทศกาตาร์นะครับตามที่สำนักข่าวต่างประเทศ The Wall Street Journal รายงานไว้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับว่าทางประเทศกาตาร์นะครับก็เจอแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นนะครับจากความชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในการเจรจาต่อรองเพื่อสงบศึกทางอ้อมกับอิสราเอลนะครับโดยรายงานดังกล่าวนะครับอ้างถึงเจ้าหน้าที่อาหรับว่าเมื่อเร็วๆนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ติดต่อกับ2ประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับให้ผู้นำฮามาสอาศัยอยู่ที่ประเทศอื่นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประเทศโอมานนะครับ โดยแหล่งข่าวตั้งข้อสังเกตว่าหากผู้นำฮามาสต้องออกจากกาตาร์นั้นการเจรจากับอิสราเอลอาจเป็นเรื่องยากมากยิ่งขึ้นนะครับโดยทางการกาตาร์นะครับกล่าวว่าการเจรจาข้อตกลงระหว่างอิสราเอลและฮามาสต้องหยุดชะงักไป เรากำลังผ่านขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนโดยมีการหยุดชะงักกันเกิดขึ้นนะครับหรือเจรจาไม่มีผลเกิดขึ้นนะครับและเรากำลังพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อจัดการให้เจรจาเรื่องการหยุดยิงและแลกเปลี่ยนตัวประกันให้เกิดขึ้นได้นะครับตามที่นายกรัฐมนตรีกาตาร์ได้กล่าวไว้ในถ้อยแถลงนะครับซึ่งมีเจ้าหน้าที่ CIA กล่าวโทษกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับสำหรับการเจรจาที่หยุดชะงักไปนะครับโดยโทษกลุ่มก่อการร้ายฮามาสว่าได้ปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดที่อิสราเอลและตัวกลางในการเจรจาเสนอไปนะครับ ถือเป็นความผิดหวังอย่างยิ่งที่ได้รับการตอบโต้เชิงลบจากกลุ่มฮามาสเจ้าหน้าที่ CIA ได้กล่าวไว้ในถ้อยแถลงนะครับ และกล่าวเพิ่มเติมว่าในขณะนี้มันเป็นปฏิกิริยาเชิงลบจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดไป และขวางทางพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในฉนวนกาซาที่ต้องการบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรมที่พวกเขาต้องการเขากล่าวนะครับ โดยข้อเสนอล่าสุดนั้นได้รับการรายงานอย่างกว้างขวางโดยเสนอการหยุดยิงชั่วคราวอย่างน้อยหลายสัปดาห์เพื่อแลกเปลี่ยนกับการปล่อยตัวประกันหลายสิบคน ซึ่งอิสราเอลจะปล่อยตัวนักโทษความมั่นคงชาวปาเลสไตน์หลายร้อยคนที่ถูกคุมขังในเรือนจำของอิสราเอลควบคู่ไปกับการปล่อยตัวประกันที่เป็นตัวประกันของทางฝั่งอิสราเอลและชาวต่างชาตินะครับที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไป และควบคู่ไปกับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพิ่มเติมแก่ฉนวนกาซาซึ่งตอนนี้วิกฤตด้านมนุษยธรรมเพิ่มสูงขึ้นท่ามกลางการสู้รบ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผลพวงของการโจมตีของอิสราเอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วส่งผลให้ลูกๆหลานๆของอิสมาอิลฮานิเยเสียชีวิตไป3คนนะครับและลูกพี่ลูกน้องพวกเขาอีก4คนรวมเป็น7คนด้วยกันจากการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเหตุการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นนี้ก็เป็นผลทำให้ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในประเทศกาตาร์ครับที่ลี้ภัยที่อยู่ในประเทศกาตาร์อย่างนายอิสมาอิลฮานิเยและอีกหลายคนนะครับต้องทนแรงกดดันที่เจรจาเรื่องหยุดยิงและปล่อยตัวประกันไม่ได้สักทีนะครับส่งผลให้ตอนนี้ถูกความกดดันจากกาตาร์ด้วยนะครับที่กาตาร์ก็ถูกความกดดันจากนานาชาติที่มาเก็บผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไว้ในประเทศกาตาร์แบบนี้นะครับพี่น้องแล้วไม่สามารถเจรจาปล่อยตัวประกันที่มีต่างชาติอยู่ด้วยนะครับพี่น้องไม่ใช่แค่อิสราเอลไม่ใช่แค่ประชาชนชาวอิสราเอลเท่านั้นนะครับมีชาวต่างชาติอยู่ด้วยเมื่อเจรจาไม่ได้กาตาร์นั้นก็ต้องทนแรงกดดันจากต่างชาติส่งผลให้ต้องอาจจะผลักดันให้ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสออกไปจากประเทศโดยเร็วนะครับและส่งผลให้ผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในกาตาร์ต้องหาประเทศแห่งใหม่เพื่อเป็นสำนักงานใหญ่ต่อไปในที่สุดนะครับอย่างข่าวตอนนี้ก็อาจจะไปที่โอมานนะครับสำหรับพวกอิสมาอิลฮานิเยนะครับพี่น้องก็ต้องคอยดูจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะครับว่าผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ต่างประเทศจะอยู่ได้ในกาตาร์ต่อไปหรือไม่จะเจรจาลงตัวกับอิสราเอลเมื่อไหร่นะครับพี่น้องเรื่องการปล่อยตัวประกันต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ